สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงลงเรื่อง กับแม่ค่ำนะครับ แม่ค่ำเพิ่งกับฝัน ว่าได้กุ้งนะครับในงวดนี้นะครับทั้งพ่อบ้านเพิ่งกับฝันว่าได้เลขว่าร้านบอก สองตัวห้างเดียวนะครับ สีได้จังใดเนี่ยก็ใครไปฟังนำกันนะครับ ก็เพียรหน้าย่านในการรับชมนะครับ ความฝันกับ เพิ่นกับฝันให้แล้วนะครับในวันที่หนึ่งมีนาคม หกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่ฝันได้นะก็ตามไป ฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลนี้กับนนทิยาได้แปลงมันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางความฝันของแม่ค่ำนะคะ แม่ค่ำฝันหน่อยๆฝันว่าได้กุ้งนะคะ แต่ว่าพอบ้านแม่ค่ำฝันว่าหลานซ้ายมาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้ตัวนี้จะออกตัวใดไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ ไปแล้วหลานน้อยแม่ค่ำออกไปแล้ววันนี้แม่ค่ำก็ได้ยินข่าวว่าฝันอยู่บ่คะ
จ้ะฝันอยู่
ฝันมาจังไหนบอก เอฟ ซี ฟังนำนะ
ว่าอันเลขออกแล้วก็เลยมาฝัน ฝันว่าน้ำน้ำห่วยล่ะมันบกแล้วก็ขาดห่วยขาดว่างแต่ว่าน้ำก็ไหลไปแม่ก็เลยเอาไส้ไปใส่
ค่ะ
แต่ว่าได้กุ้งแม่ก็เจ็บกุ้งใส่ไส้น้ำแต่ว่ากุ้งก็ได้ครึ่งครึ่งไส้แล้วล่ะมันเป็นกุ้งใหญ่
อืม อันดีเนาะ
แต่ว่าก็เลยว่าเอาคือฝันเห็นกุ้ง ว่ามันเลขสิยังมีบ่เลขเก่าก็เลยว่าจังซี่
อืม มีป่าพออยู่ได้ใส่
บ่มีแต่กุ้ง
มีแตะกุ้ง
จ้ะ
ได้เขียนเลขไว้บ่
บ่บ่มีตัวสิเขียน
เดี๋ยวบ่ได้เขียนไว้
ค่ะมันเขียนเลขไว้เนาะ
จ้ะ
เราฝันว่าได้กุ้งนี่เลขเขาแล้วเด้อลูกเนาะ
ไป
เนาะ
คันฝันคันคันเขียนเลขไว้ก็ ฝันว่าไปใส่กุ้งใส่ปลานี่มันได้
เจ้าว่าแม่ว่าบ่แม่น สิแม่นเก่าซีติว่าจันนี้ผู้หญิงว่าเจ็บกุ้งใส่แม่ใส่ใส่แม่
กุ้งใส่ใส่
เก็บกุ้งใส่ใส่ติ
เออเจ็บกุ้ง
ที่เก้าซี่บ่
มันก็ เมื่อนอกวังหันก็ออกเก่าหา
มันหันว่าเก้าหาเนาะ
แม่นงวดว่าหันออกเก้าห้างวดนี้ออกเก้าซี่
จ้ะ
ออกได้
เจ้าว่าแม่ว่าผู้หญิงแม่ว่าซั่นดอก
ที่ว่าในในตำราคำว่ากุ้งกุ้งใหญ่หรือกุ้งน้อยมันจะเป็นห้าหนึ่งกับ
อ่า
สี่ห้า สี่หางหาสี่เนี่ยแหละในตำราในทำนายฝันนะ
มึงในตำราเราไป
อ่า
แม่นมีตำราเบิ่งดูจำจำได้เนาะ ฝันเห็นสร้างมันก็มีหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดฝันเห็นกุ้งมันก็มีหาหนึ่งกับสี่หา
อืม
คันเฮาบ่ได้เขียนเลขไว้
หาหนึ่งกับสี่ห้า
แม่นในตำรากุ้ง กุ้งใหญ่หรือกุ้งน้อย กุ้งนางกุ้งหยังก็ตามแต่ มันจะเป็นห้าหนึ่งกับสี่ห้าถ้าบ่มีเลขด้วยนี่แม่ค้ำบ่ได้เขียนเลขไว้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะบ่ได้เขียน
ตีเป็นตัวใดเฮาบัดที่นี่
หนูตีว่าเป็นหนูก็เอาตามตำราเหรอมัน
อ่า
ตามตำราบ่
มีหาหนึ่งกับสี่หา
แต่ว่าแม่ว่าบ่
แม่ค้ำเพิ่นฝันว่าได้กุ้งเนาะ
เอาใส่ไปใส่แม่มีแต่ตีเก้าสี่ตอนแล้ว
เพิ่นก็ตีเก้าสี่ เฮาก็ตีหาหนึ่งกับสี่หาตามตำรากุ้งเนาะ
หมดวังหันจังว่าอัน บ่ได้เขียนไว้ลืมเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ลืมไป
เก้าสี่
ฝัน ฝันเกี่ยวบ้านเขาเจ้าบ้านเลขที่เพิ่นก็สี่สาม
ห้าหนึ่งกับห้าสี่
บ้านเลขที่ใดบ้านไผ
บ้านอันน้องหวานี่ล่ะ
อืม
ฝันเกี่ยวเฮียนเขาเจ้า
งวดนี้บ่ได้ฝันเกี่ยวเฮียนใดบ่
บ่จ้ะ คืออยู่
ห้าหนึ่งกับอัน
กับสี่ห้า
สี่ห้าเนาะ
แม่น คำว่ากุ้งเบิ่งตามตำราเด้อพี่น้องเพราะว่าตีบ่เป็น เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เขียนเลขตัวใดไว้ ในตำรามันสิมีหาหนึ่งกับสี่ห้าตำรา
อืม
ตำราทำนายฝัน แต่ว่าแม่ค้ำเพิ่นตีสี่เก้าอย่างเดียว อันนี้แม่ค้ำตี อันนี้ตามอันนี้ตามตำรา ป้า
อันนี้ใส่สมุดเหลี่ยมหน่อยนะ
คือมาห่อนแท้
ว่านมัน
น้ำแรงหอด
ออกจากงานรถไม้ห่อนลือรถไหนป้า
แต่ว่าอัน พ่อเพิ่นฝัน
พอได้กับฝันแมันบ่ค่ะแต่ว่าเพิ่นให้แม่แม่ค้ำเว้า
เอออัน <laughs>
เพิ่นฝันว่าจังไดค่ะ
เพิ่นฝันว่าหลานเพิ่นอันบ้านคำให้ บ่ได้ยินแต่หลานว่าว่าบักโตมันว่า อัน พอค่ำพอค่ำว่าซั่น เลขสิออกเก้าหนึ่งนี่หวดนี่วางสิปะนะเลขมันสิออกเก้าหนึ่งหวดนี้ว่าซั่น บัดนี้ตื่นขึ้นมาก็เลย แก่สู่ฟังเลยเว้าสู่ฟังว่า เลขอันเอาข่อยฝันว่าบักโตว่าว่าซั่นแต่ว่าบ่ทันได้ออกเลขหวดนี้มันสิออกเก้าหนึ่งพะนะว่าหลานว่า
พอ พอพอคำนายฝัน
จ้ะ
พอคำนายเป็นผู้ฝันแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าคลิปเพิ่นให้แม่ค้ำเว้า
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นฝันว่าหลานเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้จะออกเก้าหนึ่ง
จ้ะ
อืม
ฝันซ้ำนี้แล้วว่าซั่น
เพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเว้าย้านบ่ออก
อ่า
หนูได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ แต่ว่าเว้าความเป็นจริงเลขเก้าหนึ่งออกบ่ทันโดดแน่เนาะลุงเนาะ
จะออกแต่ปีกายนี่ล่ะ
โอ้ย ออกปีไก่นี่ละ
เออ
อืมปีที่แล้ว
มันก็ ถ้าแม่นับย้อนนึกไปก็สิว่างสี่ห้าเดือนนี่ละ
อืม
เพราะว่าเดือนนี้ก็เดือน พาเนาะ ออกก้อนนั่น ก้อนศูนย์เจ็ดห้าแปดห้าไปนั่นนะ
จ้า
ประมาณนี้
มีซ้ำนี่แน่เนาะ
มีเลขอยู่สามคู่สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ใส่สมุดน้อยนะครับ สมุดใหญ่มันหนัก
สรุป แม่ค่ำฝันหน่อยๆฝันว่าไปใส่ไส้เอากุ้งได้กุ้งเคิงไส้เพิ่นว่าเพิ่นตีเป็นกุ้งเป็นเก้าแม่ค่ำเป็นสี่เพิ่นตีสี่เก้านนทิยาบ่รู้จะตีจั่งใดแต่ว่าในตำราน่ะคำว่ากุ้ง กุ้งที่ว่าเป็นรูปอักษรกุ้งมันจะมีห้าหนึ่งกับสี่ห้านะคะ แต่ว่าพอนายเพิ่นฝันพอนายพ่อบ้านของแม่ค่ำนี่ฝันว่าหลานหลานมาบอกว่างวดนี้เลขจะออกเก้าหนึ่งเพิ่นบอกว่าแม่ว่าออกข้างบนหรือข้างล่าง
บ่บ่บอก
บ่บอก
มีแต่ว่าออกคือซื้อนะครับ
จ้ะแต่ว่าแต่ว่าบ่ทันได้ออกมีแต่ว่าเลขงวดนี้สิออกเก้าหนึ่ง
เลขงวดนี้สิออกเก้าหนึ่งหรือเลขงวดนี้จะออกเก้าหนึ่งบ่ได้บอกว่าออกบนหรือออกล่างเนาะ
จ้ะ
แต่ก็บ่แม่นออกแล้วเนาะ
เลขว่าออก
ว่ามันจะออกนี่เนาะ
เลขจะออกเก้าหนึ่งพิจารณาเด้อพี่น้องติดเก้ามีนี่มีสี่เก้ากับเก้าหนึ่งอืมพอพอได้ว่าบ่อยากเว่าคลิปย่านมันบ่ออก
จ้ะ
<laughs> ว่านะบางครั้งมันก็เว้าแล้วมันก็บ่ออก
บางครั้งมันก็บ่แน่นอนเนาะก็ฝันฝันก็ทำก็ฝันไว้จะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แน่ คนที่ผ่านมาบ่ได้มาสัมภาษณ์แม่ค้ามันฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ที่สามบ่
อืม
จ้ะบ่ได้เขียนไว้อะลืมไปเลยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ลืมไป
อืมงวดนี้ งวดนี้บ่ได้ฝันเกี่ยวบ้านหลังใด
จ้ะบ่
อ๋อ
ธรรมดาเขาต้องตามกันทุกงวดดีเนาะ
เฮาบ่ได้มานี่เนาะ
อืม
มันก็
เขาเขาก็ตามไว้
เพราะว่า ตะกี้เฮามาอั่นหาปู่ผู้พัน
งวดอัน
ปืนเป็นบ่เฮาก็แวะมานี่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ให้มาแล้ว
ลูกสาว เลขรถลูกสาวบัดนี้ก็เลยเบิ่งแม่ก็เบิ่งคลิปของอันนนทิยาออกตรงๆเลยรถเลขรถเก๋ง
รถเก๋งหกสาม
จ้ะ
งวดน่ะมันออกหกสาม
เอาเพิ่นมาตั้งแต่งวดหกสามพุ่นบ่
จ้ะมาก่อน
อืมมาแตะโดนแล้ว
กับฝันว่าอันแม่ม่านฝันฝันว่าแต่งวดก่อนพุ่นล่ะว่าซั่น
อืม
ฝันว่ารถตำผู้ผัวก็เลยมันก็เลยมาออกงวดก่อนนั่นล่ะเลยนำ
อืม
หกสาม
เออเพิ่นเลยถือห้าสิบบาท
อืมสรุปสรุปงวดนี้คนท้องบ้านฝันแมันบ่
บ่บ่ฝันซื่อๆอยู่ว่าซั่นเทิงก็ใกล้เดือนออกเนาะ
อืม ลูกสาวแม่อ๋อลูกสาวแม่ค่ำไกลสิคลอดแล้วเพิ่นมาคลอดมาตั้งผู้เจ็ดอ้าวสรุปคลิปนี้แม่ค่ำฝันฝันว่าได้กุ้ง
อีกเดือนหนึ่งก็เต็มเดือน
เคิงไส้เพิ่นก็ตีเป็นสี่เก้านะคะ แต่ว่านนทิยาตีบ่เป็นเบิ่งในตำราตำรามันจะมี เอ่อโตกุ้งนี่จะมีหาหนึ่งกับสี่หาแต่ว่าพอนายฝันฝันว่าหลานมาบอกหลานชายมาบอกว่าในฝัน ว่าเลขงวดนี้จะออกเก้าหนึ่งแต่ว่าบ่ได้บอกว่าออกบนหรือออกล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ง่ายอยู่ดอกมัน
ขอบคุณค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
มันมันเด้อพี่น้องเด้อ
คือหลวดคือหลวด
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่ค่ำนะครับ สำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ก็จะรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ค่ำ ฝันว่าได้กุ้งพ่อบ้านฝันได้เลข สองตัวหางเดียววันวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะครับ แม่ค่ำกับ ฝันว่าได้เก็บกุ้งเพิ่นก็ตีเก้าสี่ พ่อนายฝันว่าหลานบอก เก้าหนึ่งนะครับ นนทิยาตี ห้าหนึ่งกับสี่ห้า พอยอดว่านตีสี่เก้าเก้านะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับก็ให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับ กันมัก กระดูกันบ่มักกระพันนะครับนี่ครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผู้จะตั้งเป็นให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับ ก็หวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมคงจะได้ยินแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ